ที่กำลังนั่งดูรีวิวอยู่นะครับมีน้องคนหนึ่งส่งเข้ามาขอบคุณและดีใจจริงๆนะครับที่ส่งมาแบบนี้คือน้องบอกว่าใช้ดีจริงๆนะน้องชายเป็นคนไม่มีผมใช้ของคุณหนุ่มแล้วเนี่ยขวดเดียวเองเริ่มเห็นผลตอนนี้ใช้ทั้งครอบครัวเลยโอ้โหแบบมันเหมือนกับว่ามันฟูอ่ะเหมือนพี่ไปอยู่ในครอบครัวน้องเลยแล้วแนะนำสิ่งดีๆให้น้องคือขอบคุณจริงๆนะฮะคือหลายคนที่ใช้แล้วแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็กลับมารีวิวแบบนี้พี่เองเนี่ยก็อยากจะเอามาอ่านออกแบบนี้บ่อยๆให้คนอื่นที่ไม่มีความมั่นใจก็จะได้มั่นใจมากขึ้นมาจากพี่คนเดียวไม่ได้หรอกมันต้องจะมาจากคนที่เคยใช้แล้วก็มาบอกต่อกันแบบนี้วันนี้ขอบคุณลูกค้าเก่าๆมากนะครับวันนี้ใครอยากลองพี่ให้โปรนี้เลยนะครับครับมี Lyo Hair Tonic แบบนี้ฮะหนึ่งขวดนะครับแถมฟรีหนึ่งขวดแบบนี้เป็นสองขวดที่แถมนี่ให้อีกเป็น conditioner อีกหนึ่งขวดไม่พอนะครับที่แถมนี่ให้ด้วยฮะแชมพูสระผมแบบนี้อย่างนี้นะฮะถามว่าทำไมต้องใช้แบบนี้คุณต้องลดการหลุดร่วงของเส้นผมโดยการใช้แชมพูหลังจากนั้นเนี่ยปรับสภาพหนังศีรษะด้วย conditioner และก็ตามด้วย Lyo Hair Tonic นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับเซตนี้เอาอยู่แน่นอนก็จากปกติแล้วราคา ห้าพันสามร้อยหกสิบ บาทวันนี้เราไม่ขายเราขายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทใช้กันแบบจุกๆไปเลยครับ
กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอ กำเนิดผม